Morning, Patita. Morning. Morning. Good morning. Good morning. Good morning. Morning. ขอบคุณครับ
นักเรียนจะเยอะเหรอ
บ้านโจทย์หนองแจ
ใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆลูกค่อยๆไม่ต้องรีบนะลูก มาขอบคุณค่ะก่อน มาขอบคุณค่ะ ไปเด้อ สวัสดีค่ะคุณครู ไป ไปสวัสดีค่ะเบล
One, two, three. Thank you, one, two, three.
สวัสดีค่ะคุณสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
I don't have money.
เออ
You have money.
สวัสดีค่ะ วันลี สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป.3 นะครับจับแถวแล้วไม่คุยกันนะครับ เดี๋ยวใครคุยแล้วออกมาคุยหน้าเสาธงนะครับ ดูนะครับว่าตรงคอลงที่ป.4 ไหมนะครับป.3 ดูน้องป.2 ป.1 นะเงียบมากนะครับป.2 ทั้งหมดลุกนะครับ เดี๋ยวมาป.4 นะป.4 นะช่วยหน่อยเร็วป.4 เลข 1เร็ว
ท่องคำปฏิญาณตนของนักเรียนพร้อมกัน คำปฏิญาณตนของนักเรียน เราคนไทยใจกตัญญูมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องไม่ทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนต่อตนเองและผู้อื่น
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
กล่าวศีลห้าพร้อมกันศีลข้อที่หนึ่ง
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เว้นจากการฆ่าสัตว์ศีลข้อที่สองอทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์ศีลข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม
ถ้าใครหายนะมารับได้ที่คุณครูนะครับ ทั้งหมดซ้ายหัน รอบนะครับ ทั้งหมดซ้ายหัน
Yeah, okay. Everybody say grandma, grandfather. S R. Grandfather. Okay, next. Grandmother. G Right. Okay, one more please, louder. Grandfather.
คำที่สองคือคำว่า
Grandmother.
Grandmother แปลว่า
คุณปู่ คุณย่าหรือคุณยาย
Brother ใช่ไหม Brother แปลว่าอะไรคะ Brother แปลว่า
พี่ชายหรือน้องชาย
ต่อไป Father Father
คุณพ่อ
คำศัพท์ภาษาจีนสามคำด้วยกัน คำที่หนึ่งคำว่าคุณแม่ภาษาจีนพูดว่ายังไงคะ คำที่สองพี่ชายค่ะ คำที่สามน้องสาวค่ะพี่สาวค่ะ ทีนี้นะคะพี่เขานำคำว่ามามามาแต่งประโยคนะคะ ประโยคที่ได้ก็คือ她是我的妈妈นะคะ ออกเสียงตามค่ะ她
เก่งมากนะคะปรบมือให้ตัวเองเก่งทุกคนค่ะ Thank you.